สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะ ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะที่ Ford พระประแดงนะคะในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะมาพบกันเช่นเคยเลยค่ะ พารถหล่อๆนะคะมาให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ วันนี้เก่งกี้พามาค่ะเป็น Next Gen Ranger นะคะ รุ่น สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีจัดจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์นะคะ หก สปีดนั่นเอง ราคาจัดจำหน่ายค่ะเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็สำหรับเกียร์ออโต้นะคะ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เดี๋ยวพามาชมนะคะ รอบคันนะคะ หล่อขนาดไหนนะคะ ก่อนไปรับชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้รถที่พามาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนค่ะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ เลือกเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับตัวอักษรนะคะ F O R D ตัวอักษรนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำและตัดตัวอักษรขอบสีแดงแบบนี้เลย โดดเด่นมากๆเลย ตัดกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำด้านนั่นเอง สามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้วยค่ะ สามจุดแสงสีส้มนั่นเอง ขยับมาค่ะที่ด้านหน้าไฟด้านหน้าของรุ่นนี้ค่ะ เป็น Multi Reflector นะคะ และเสริมหล่อค่ะ ความโดดเด่นไฟหน้าด้วยการใส่ครอบไฟหน้าเข้าไป ไฟหน้ารุ่นนี้นะคะ เขามาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ รูป C cam แสงสีขาว แล้วก็วันนี้ค่ะด้านหน้าหล่อมากๆเลยค่ะ ชุดแต่งฮอกนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ ก็จะเป็นตัวกันชนด้านหน้านะคะ สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวชายกันชนเป็นสีเงินค่ะ ไฟตัดหมอกก็ตัดด้วยขอบสีโครเมียมค่ะ หลอดไฟตัดหมอกรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เป็นฮาโลเจนนะคะ ไปต่อที่ด้านข้างตัวรถค่ะ ซุ้มล้อเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งฮอกนั่นเองค่ะ เนื้องานนะคะเป็นสีดำด้านค่ะ ตีโป่งออกมาแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ และตัดด้วยแผ่นอะคริลิกนะคะ สีแดงแบบนี้ทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น และสำหรับวันนี้ล้อค่ะ ล้อแม็กลูกค้าเลือกเป็นแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เป็นแม็ก โอ เอ ซี จับคู่กับยาง Monster เอ ที สาม ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ แล้วก็ตัวครีบนะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมค่ะ ตัวอักษรเทอร์โบเป็นอะคริลิกนะคะ ตัวนี้ก็ สีโครเมียมเช่นกันพร้อมกับครีบระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะคะ มีมาให้กระจกมองข้างมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ทัศนวิสัยดีมากๆเลยสำหรับรุ่น Next Gen ด้านบนค่ะ ราวหลังคานะคะสำหรับรุ่น เอ่อ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ติดเพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็เลือกติดเป็นสีดำด้านค่ะ กันสาดลูกค้าเลือกเป็นกันสาดนะคะ ตรงรุ่นค่ะสำหรับรุ่นนี้ เอ็กซ์ แอล ที มีอักษรคำว่า Ranger นะคะ สามารถเลือกติดได้เลย แล้วก็เบ้ารองมือเปิดค่ะ สีดำด้านป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเอง มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ค่ะ ไปต่อที่ด้านท้ายกระบะกันบ้างค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ สีดำด้านนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดค่ะ เป็น roll bar เหล็กนะคะ ของ OUTLANDER ทรงขายาวค่ะ รุ่นนี้สามารถเสริมตะแกรงขนสัมภาระได้ด้วยนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะสำหรับรุ่นนี้ใช้งานได้จริง ๆ ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาติด roll bar เหล็กเข้าไป แล้วก็ด้านท้ายกระบะค่ะ ตัวนี้ใส่ครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มความโดดเด่นค่ะ ให้กับไฟท้าย รวมถึงวันนี้ค่ะ ดูหล่อมากๆเลย ติดตั้งเพิ่มค่ะ เป็นครอบฝาท้ายนั่นเอง ครอบฝาท้ายตัวนี้ค่ะ พื้นหลังของเขานะคะ เนื้องานเป็นสีดำด้านค่ะ ตัดด้วยตัวอักษรค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถ ซึ่งตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกสีเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ Ford ขนาดใหญ่และกล้องถอยหลังที่ฝังอยู่ใต้โลโก้ค่ะสำหรับตัว Next Gen นะคะ เอ่อแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ ย้ายตำแหน่งนะคะ มาอยู่ที่ฝาท้ายนะคะ เวลาติด roll bar ตัวโมเดลเดิมนะคะ ก็จะบังเนาะทำให้ทัศนวิสัยนะคะ ของเพื่อนร่วมทางจะมองไม่ค่อยเห็น อันนี้ตัว Next Gen ก็ย้ายตำแหน่งมาอยู่ตรงนี้ดีมากๆเลย แล้วก็ตัวชายกันชนค่ะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีบันไดเหยียบค่ะขึ้นท้ายกระบะนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ และความสะดวกสบาย เพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง พี่ๆท่านใดค่ะ ชอบรูปแบบการตกแต่งนะคะ แบบวันนี้สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้ามีรูปแบบค่ะการตกแต่งที่พี่ๆดูอยู่แล้วก็สามารถส่งรูปและคลิปให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ให้แล้วค่ะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนค่ะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ และยังเข้าไปรับชมค่ะ รูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel นะคะ และทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อช่องค่ะของทางเพจนะคะ โปรโมชั่น Ford ค่ะ เข้าไปรับชมกันได้เลย และทาง YouTube โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย